สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับจะนำพาทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่สวนไผ่คุณชัยนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไผ่ของเราที่ปลูกไว้นะครับเป็นไผ่ตงลืมแล้งสายพันธุ์ตงอินโดนะครับคุณผู้ชมส่วนนี้นะครับปลูกได้2 ปีแล้วนะครับดูหน่อนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็พร้อมที่จะตัดหน่อขายได้แล้วนะครับตอนนี้ส่งอยู่หน้าแล้งก็ส่งอยู่กิโลกรัมละ30 บาทนะครับวันนี้ผมจะสาธิตการตัดหน่อไผ่นะครับลองดูนะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยตัดหน่อไม้นะครับ จริงไผ่ตัวนี้ตัดง่ายนะครับ ใช้มีดเฉือนเฉยๆนะครับเฉือนง่ายมากนะครับ หน่อนี้ก็น่าจะเป็นโลได้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สวนไผ่คุณชัยนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำการปลูกไผ่นะครับไผ่ตงลืมแล้งที่ผมปลูกตัวนี้นะครับกอนี้ปลูกได้18 เดือนนะครับคุณผู้ชมครับก็ดูความดกของหน่อนะครับตัวนี้เป็นไผ่ตงลืมแล้งสายพันธุ์ตงอินโดนะครับลักษณะเด่นๆของไผ่พันธุ์นี้ก็คือว่าโคนมันจะอูมนะครับโคนมันจะอูมแล้วก็หน่อจะอ้วนนะครับเหมือนหน่อนี้ก็ได้ประมาณกิโลนึงนะครับถ้าเกิดหน้าแล้งแบบนี้ก็ส่งกิโลละ40 บาท นะครับคุณผู้ชมครับดูครับความดกของหน่อนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่คิดจะปลูกไผ่นะครับ มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่า กอไผ่ที่เราปลูกเนี่ยอย่าเอาลำไว้เยอะเด็ดขาดนะครับ สูงสุดที่ควรไว้ก็แบบนี้ครับ เหมือนผมก็ไว้สูงสุดก็คือแค่ 3-4 ลำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไว้ลำเยอะเท่าไหร่เนี่ยหน่อมันจะเกิดน้อยนะครับ หน่อจะไม่ดกนะครับ เดี๋ยวไปดูกออื่นกันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ อย่างเช่นกอนี้นะครับ ผมก็ไว้แค่3ลำนะครับ นอกนั้นก็ลูกมันก็จะเกิดมาหน่อใหม่ก็จะเกิดมา อันนี้เป็นหน่อแม่ที่เอามาปลูกนะครับ พอจริงๆแล้วเนี่ยพอหน่อลูกขึ้นมาเนี่ยเราก็ไว้ลำแล้วก็สามารถเอาหน่อแม่ออกได้นะครับ แบบนี้เดี๋ยวอีกสัก2วันก็ตัดได้แล้วนะครับ หน่อขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นตรงอินโดนะครับ ดูกอนี้ อันนี้มี2ลำนะครับ อันนี้มี2ลำผมก็จะไว้ลำอีกลำหนึ่งนะครับ ให้มันเป็น3ลำก็ดูความดกของหน่อนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้อีกสัก2วันก็ตัดได้หมดครับ กลุ่มนี้นะครับผมครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะปลูกไผ่นะครับ ก็ติดต่อนะครับ แล้วก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างของ YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ